ดูครับ ศอกของใครครับ โอ้นี่ครับศอกซ้ายไปแล้วครับวางจันทร์ ขวาไปครับ ซ้ายนครเพชรธงชัยรับรวมเลยครับ ตีขวาไปครับ นี่ครับ เสียบซ้ายวางจันทร์เสือน้อยพบผู้บรรยายขวาไปซ้ายคืนแรกเลยครับ เอาแล้วครับอย่างนี้ ครับยกสาม ดูครับ ยื่นท้องมา โอ้นี่ครับศอกมาครับ ตีซ้าย นี่ครับขวาไปยัดขวาคืน ซ้ายไม่ถึงซ้ายมา โอ้นี่ครับศอกมาครับ ดีออกมาซ้าย ศอกมาครับวังจันทร์ ปัดขวามาวินเทจเอาศอกมาวังจันทร์ วินเทจ วังจันทร์เอากินขวามาครับ เทไปเลยครับ แข้งขวาไปวินเทจยัดซ้ายมาวังจันทร์ ตีขวามาวังจันทร์วินเทจ นี่ครับยัด ตีซ้ายไป ตีขวามาครับ เดินเข้าหา ซ้ายไป ขวามาครับ ซ้ายแรกของวังจันทร์กับขวายาวๆของวิเทศสองไม่ถึงครับซ้าย ตีซ้ายมาครับวังจันทร์ ครับวินเทจโบ ตีซ้ายมา โอ้บิดโอ้ ศอกมาครับวินเทจตีซ้ายเทอีกแล้วครับ ซ้ายมาทีเดียว ปัดขวาอีกแล้วครับ ยัดซ้ายตั้งกำแพงหน้าขาไว้ เขย่าเขย่า นี่ครับ ยัดซ้าย ปัดขวามาครับวินเทจ โอ้โหตีเด้งกองรัวเลยครับ อยู่ในดุลพินิจของกรรมการ